สบายดีปะลุงปะเป่าสองหมดคือเก่า
มาเร็วมาเร็วมาพี่
เมื่อเด ตอนบ่ายๆปะลุงเอ้ยก็แกงหน่อไม้คือเก่าปะลุง
ขึ้นมาดำนา
แม่นถ้าเราเกิดมันจากตำนากะ
อืมเอาขึ้นมาดำนา
แกงหน่อไม้หาหน่อไม้มาแกงปะลุงน้องเหยียบไปหา
หน้ากับหน้านุ่งแล้วบาดเนี่ยโอ้โห น้องมี่มาแต่ซื้อเปียงบาทนี่
ตำกระเบือปะลุงเอ้ย
แข็ง
สบายดีพี่น้อง แกงหน่อไม้รอบเที่ยงพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้เขาหา
มามาได้สองไห้
นี่ปะลุงตุ่มไว้ปะลุง
สวัสดีปลาลุงลูกพี่
ได้แกงหนึ่งปะลุงเอ้ย
กำลังตก
กำลังตุ่ม
เอาเงินไปอีนิวแม่
เดี๋ยวนี้น้องทงนี่ในทงสวัสดีปลาลุง
เอาใหามันเลยไหม
น้องบีมาแล้วปะลุงเอ้ย
สวัสดีปลาลุง อ่า
เพิ่นได้
อ่าอ้าวสวัสดีพี่น้อง
บ่สบายไหมบ่เห็น
อ้าว
น้อง
อ้าวอ้าวสบายดีพี่น้องฮะขึ้นมาตะคาดหน้าอีกยังเปียกๆเลย
ได้ยังเลยมากินหน่อยตี้มากินแหน่อันหนึ่ง
คาดหน้า สวัสดีปลาลุงเลยสวัสดีปลาลุง
มันได้วันเย็นปะลุง
หากออกมาแต่ลำตาสวัสดีปลาลุงสวัสดีปลาลุง
ให้แหน่หนึ่ง
สวัสดีปลาลุง อ่าอ่านะอ่าสวัสดีลูกสวัสดี
สบายดีปะลุงเร็ว สบายดีปะลุง
สวัสดีปลาลุง
สบายดีปะลุงเร็ว
ปงไว้ก่อนสวัสดีปลาลุงลูกมือสิบสองเบื้อง ลูกหละ ลูกมือสองเบื้องสวัสดีปลาลุง
อืออสัน
นั่นน่ะป้ากินไหมล่ะอยากจะ
สบายดีปะลุงเร็ว ได้กินวันเย็นแล้วปะลุงพูหนังอยู่
โอ้ยเย็น
<laughs>
กาดหน้ามากครับผมยังคือเปียก
กินแล้วก็ลงน้ำหน้าก่อนปะลุงเอ้ยกินแล้วก็จะลงน้ำหน้าตำกระเบือปะลุง
คาดไว้แล้วสองไห้ คาดไว้สองไห้เลย เอาไปสอง
เอาจะนั่งมาได้ใช่ไหม
โมเมนะก็ไปเที่ยว
อืม
จะคุ้มลำนานทั้งนู่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาใบมันแก้วเห็ดแต่ทาง
แล้วแล้วพวก
แม่น
ลุกแต่เช้าโอ้โห
โน้นแบบนี้
ทั้งลกกะทั้งมาดำ กะกะห่าง
ใครไว้ ใครไว้มาขึ้นอีก หาให้ต้องให้
ใครไปเมื่อคืนนี่ก็หาให้หกให้ปะลุงเอ้ย
เอาตอนพ้นสัตว์กับบ่ท่านน้ำท่านใน
ตื่นมากเบิดน้ำอีก
บ้านนี้ยังได้ดำพงเลยปะลุงเอ้ย
ตื่นยังมือสมาขาดพงเคย
จนว่าหัวพ่อมือนี่เจ็บนะนี่
โอ้ยเจ็บมันพง
ลำพง
เริ่มเลยปะลุงเอ้ยกำลังสิแกงหีน้ำทิ่มแล้วก็กำลังสิแกง
แกงรถที่ลูกอ่ะ
ใส่ประเดกละบาดนี้
ใส่ปลาเด็กปะลุงเอ้ย
ปลาปลาแดกปลา
อืม
ตองประเดกใส่ก่อน
มาทำตัวเบิกแม่แกทำไม
ใส่ที่แรกอะปลาแดกเลยปะลุงเอ้ย
สวัสดีปลาลุงสวัสดีปลาลุง สวัสดีปลาลุง
ตองใส่ก็บ่ต้องใส่มันสิก้างพี่น้องเลยก้างประแดกนี่มันจะปักคอ
แม่น ว่าแล้วแล้วแต่ผู้มัก
บางคนก็ใส่เป็นโตแหละ
มาพี่ มาดูเขาได้ป่ะ
แม่นบางคนก็ใส่เป็นตู
ก้างประแดก ไม่หย่ำตอนประแดกเขาแสบพอซะโอ้ย
อืม
มาแหลมแล้ว
<laughs>
มันจะคาคอนะดิ
ใส่ใส่ปลาแดกนี่
เออใส่ปลาแดกไปนะครับต้อง
ลองก่อนปะลุงเอ้ย
วิธีแกงหน่อไม้
จะสิกินยังกินแกงมา
แม่นบ่มีแนวกินปะลุงเอ้ยหาหน่อยมาแกงเพนปะลุง
เที่ยง
มองสะมันก็กินผุน
อาหารรับพื้นบ้าน
ผุนขี้
อาหารรับ
บ้านนี้ใส่ตำข้าวเบื่อปะลุงเลย
ตากระเบื้อจะใส่กระเบื้อแล้วบัน
แม่น
ถอกลงเลยพี่น้องเอ้ย
ถอกลงเลยเพิ่นว่าอือฮึ
ถอกลงเลย
อาหารบ้านนอกบ้านนาปะลุงเอ้ยแกงหน่อไม้ตลอดปีปะลุงเอ้ย
อาหารรับ
น้ำแรงกะ
แกงคือการหักอึดน้ำแดงเนี่ยเป็นหนองเป็นแหนงก็เอาให้เรียบบ่ให้เหลือ
บอน
อันนี้เลือกเอาในยามนี่
ยามน้ำหน้าแล้วเราก็ไปหาเห็ดทุงพี่น้องดอง
เออแม่นหามา ดองไว้
มาดองใส่ถุงพลาสติก
แม่นเอาไปกินยามแลงแลงปะลุงเอ้ย
บัดนี้ยามแรงค่ะมันบ่มีหน่อไม้ปรุง แล้วก็ แกงหน่อไม้ดองมาและกิน
แม่น
ตอนนี้พัก ยอดบะบวบ
ผัก อือ
ยอดบักอื้อ
ยอดอือปะลุง
ใส่แกงหน่อไม้
ผักแยงอ่อนอันนี้
ก็พักขะแยะ
อันนี้ผักขะแยงผักขะแยงอ่อนปะลุง
ทั้ง
งานนี้ผมแกง
ทั้งบ้านเฮาเอิ้นพักขะแยะอันนี้นะ
แม่น
แต่ว่าบ้านเขาเจ้าจะซื้อพักหยังก็บ่ฮู้
แม่น <laughs>
กันละแน่โมแมนยังลืมซะ เดี๋ยวเขาซื้อกรุงเทพนะซื้อแล้วก็
บ่จักชื่อ
กูบ่ใส่แม่นผักอัน
เดี๋ยวมันสิโปกซะก่อน
ก็สังแง
แม่น
ใส่
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
ผงชูรสก่อน
อ่าใส่ แป้งนัวปะลุงเอ้ย
เดี๋ยวผมบอกให้เด้เนี่ย
ใส่ลายแสบลายได้พี่น้องนัวนี่
แม่นใส่ได้แซ่บหลายปะลุงเอ้ย
ใส่หน่อยแสบหน่อย
ตัวนี้ขาดบ่ได้คือกัน
ขาดขาดยากตัวนี้นะว่าซั่น
โอ้ซะก่อนหยุดสต็อปซะก่อน นัวแล้วก็บ่แสบเลี่ยน
แม่น เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินเด้อปะลุงเด้อ
เอาหูประดับหน้าผูกเกียดเขาก็มามานี่ดับหน้าให้ฟัง
แกงแล้วล่ะปะลุงเอ้ย
อืม
ฟ้าบ่ได้เฮามันบ่ได้ฟ้าหาฟ้า
ตักไปถ้วยปะลุงเอ้ย
ลงได้ว่าเรา
เผ็ดขนาด
คุยและไทยนา
นึกว่าสิบ่
เผ็ดบ่
บริเกียรติให้
เผ็ดเผ็ด
หมดก่อนได้เกียรติ
เผ็ดเป็นว่าเผ็ด
มันคือเป็นตะเกียบ จะเฮาเยื่อผูกคืนผูกคืน
นึกว่าสิบ่เผ็ด
บ้านบ้านปังบ้านบ้านปัง
ฟัง
อันก็สิเป็นผักแว่นปะลุงเอ้ย น้องเยี่ยมเก็บมาแต่ให้หน้าปะลุง
แวน
ตัวใหญ่นะไปใส่เกาะ
ต้องลุมกันบ่ลูก ว่าจะไป
บอกได้เนี่ย
เดี๋ยวเราปะลุงเอ้ย
แกงหน่อไม้ อืม
กินแล้วปะลุงเอ้ย
อ้าวสบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยง
สบายดีป่ะลุงสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
อืมสบายดี
อืม
กินข้าวสี่คนคือเก่าปะลุงเอ้ย
แกงซุกแล้วบานนี้
อืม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  ห่วย
เจ็ดทำไม
อาแม่นบ่ได้
อาแมน
น้องบีปะลุงเอ้ย
อาแมนหรืออาแมน เป็นลูกพระเจ้าแล้วครับมา
กินข้าวกับแกงหน่อไม้
เด้เกณฑ์เอามาอาหารรัก
กลางคือเข้ม
เด้ อาจารย์โมเป็นอย่างยันมันเค็ม
มีได้อันนี้บ่ น้องบีว่าจะได้อันนี้ปะลุงเอ้ย
ยันยันมันเค็ม
เข้มน่ะยอมโลดบ่
ยัน
กินข้าวกับ คุยผักแวนแล้วก็บักทินปะลุง
พักแวน เอาแวนมากระทินได้บัดเนี่ยกระทินนอน
อืม
อืม
ที่อ่อนโ
เมื่อกี้อีกแล้วเนี่ย
อืมกินนอนเด้อมันน่ะ
อ่าบ่สบายดีปะลุงเนาะ
บัดข้านแล้วก็บ่สบายดีบัดบัดพอข้านแล้วก็เอาอยู่เบิดมือ
เบิดมั้ง
อืม
มาดิไปลงมาดิไปลง
หน่อยสบายดีปะลุงปะลุงนั่นแหละ
อืม
มีเถื่อข้านเถื่อบ่ข้าน
อืม ใช้ว่าจะมือไงยังหักมีน้ำ ให้ลุมปะไคร้กับฟง
ประสาทนะ
อืมเราคาดแก่ไปแก่มา
อืมอืม
นางรถนางรถนางรถอย่าดื้ออย่าดื้อ ไปไหนล่ะ ไปแม่ก่อน
อืม
วันเรียนบนช่องหอ
เอาไปดูเถอะ
โตก็ดื้อแท้เฮ้ย
กูกินข้าวเอิ้น กูกินข้าว กินอะไรผักแหวนไม่มีแต่ผักนั่นแท้
หาคนมันอยากหลอนด้วย
อืมปล่อยทานผิด ตัวนี้นะ บ่ได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยให้เนาะ
อืม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อ่ะขายแห่เพียงอีกตะเหลือก ตะเหลือก
มีแนวมีแต่แนวธรรมศาสตร์บ่
อืม
อืม โอเค
แต่สิกินหยังเนาะบ่ถนัดก็เขียด
อืม อาหารบ้านเฮากินหน่อไม้เว้ยเฮาก็กบเขียด
อืม
ป่นมาขึ้นเช้านี่ป่นเกียด
ผมมาพี่ลูกหลานมาสิมาพี่มามา
เออเต็งบ่กินได้เต็ง
ไปการลูกหลานมาเถอะมาหอมา
ข้อก็ยังหัก
คันป่นแต่กบน่ะกินอยู่
ไป อืมเอา
เขียดมันคาแข็งเดี๋ยวนี้ปิ้งกับบ่มันเพราะ
นั่งกูนะ ไป เขามาทำได้เนี่ยวงเดือนลูก พวกวงเดือนเขามาทำ
ป่นกบน้อยขึ้นเพื่อใส่ผงยิบหรือ
ใบนี้
ฮะ
แซ่บ
ใบ
อืม
เรียกเขามาทำวงเดือนนั่นเนี่ย
น้อยพอสิบต้น
ฮะ
ฮะ
ไป
คืนนี้
อืม
เดือน
ใบนี้
เออ
ขึ้นเฮียบ่ไปเงี้ยงใส่ใส่ลาย
เข้าไปบ่ อืมกินกิน
ไปประมาณนี้
น้อยหนึ่ง
เห็ดไม่สมก็ยังบ่ได้
ใบนี้ เธอ
นี่ไหนเป่า
อึดมา
อืม
เย็นเลยอืมฮอน
งานอยู่ฮะ
หาหอยได้
ไปแม่บ่
บ่งานเครื่อง ที่เราลุกนะ
โอ้ยยันน้ำพล
ก็มากินเนี่ย
เขาทันเขามาไทยกลางคืนได้บ่อยก่อน เขาทันได้เสียหายเขามาไทย
มากิน
แซ่บบ่น้องเยี่ยมแกงหน่อไม้นะ
โอ้
มา
มากินเนี่ย
ตักกินน้ำแข็ง กินน้ำแข็ง กินบด กินบดเฮ้ย
ใครก็ไปหล่อนแกง ตามถูก
โคตรแซ่บแกงใหม่พี่น้อง
กินบด
อืม
เอ้ยแซ่บเลยครับ
เฮ้ย
อืมอืม
กินบด
แซ่บเด้อพี่น้อง
ป้า
มา
แซ่บแห้ง
แบบไหน
บ่เออเบื่อ อืม
ลูกปลากันพยายามนะตอนยังดีก็ได้กินดอกมันมีตอน
อืมอืม นี่ว่าไปอ่า
กันไว้ตอนมันดีแล้วครับ
อืมเดี๋ยวไปครับ ไปนั่งกินเสือครับปะ
บริเหตุตอนดีจะมันจะปีแล้วเนาะ
นั่งกินเสือปะ
เพจเดยวพี่กายนี่พี่พี่ชื่นนี่เนาะ
นั่งกินเสือปะ
ปีกายเขาไปเห็นมันมีหัวหน้า
นั่งกินเสือปะ นั่งไปนั่งกินน้ำแข็งอยู่เสือเด้อ ไปนั่งกินเสือไปไปทางหลังป่าเถอะ อืมนั่งกินน้ำแข็งมาครับ อืม
ตัวตัวสอเนาะ
อืม
แล้ว
จอมยุ่งนะ
ตัวสอ เมื่อละเมื่อพอ
อืม
เมื่อเบิ่งกอกนะปะ
ดำหน้ากัน
หอยนี่น้ำมันก็จะขอลาไปกินแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง
เปลี่ยนกันเอา อืมเอาลาเด้อพี่น้องเอาเถอะ